กดไปที่ฉบับร่างครับ ฉบับร่างอ่ะกดเข้าไปเลย
เนี่ยนะคะ
ใช่ฉบับร่างคืออะไรฉบับร่างคือคลิปที่เราถ่ายมาแต่ยังไม่ได้ลง นะครับก็คือเราร่างไว้เราอาจจะไปเจอ วิวสวยๆไอเดียมาไอเดียมักจะมาตอนไหนมักมาตอนอารมณ์ดีอ่ะอารมณ์ดีตอนไหนอารมณ์ดีตอนเงินเข้าอ่าเออนะอ่าสามีบอกว่าเซอร์ไพรส์พาไปกินหมูกระทะเย็นนี้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ดีนะครับแล้วก็หยิบกล้องมาถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังอัดได้หมดแล้วเก็บในฉบับร่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำคลิปได้ตลอดเวลาหลังจากนั้นอ่ะเรามีเวลาห้าหรือสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีก็มาเข้าที่ฉบับร่างแล้วก็มาเลือกคลิปที่จะตัดลงนะครับอ่ะเราได้คลิปปุ๊บอ่ะกดไปที่คลิป นะครับโอเคเสร็จแล้วครับกดมาที่การตัดต่อตรงนี้
เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้
เออ
ใช่อ่ะนะครับเดี๋ยวรอจะเพิ่ง
เออ
เข้ามาที่คลิปแล้วนะครับมาที่การตัดต่อตรงนี้ นี่ ได้อ่ะมาที่การตัดต่อเนี่ย หน้านี้เขาจะเรียกว่าหน้าการตัดต่อก็คือหน้าจัดการไอคลิปของเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่ช่วงแรกในการอัดคลิปเนี่ยมันจะมีช่วงเขาเรียกว่า dead air
อืม
dead air ก็คือช่วงที่เราไม่ได้พูด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีปุ่ม play นะอ่ะปุ่ม play กดเล่นดู ถ้าเราอยากจะหยุดเราก็กดปุ่มเดิม อ่า นะครับเราจะตัดช่วงที่เราไม่ได้พูดออก
อืม
นะครับ เราก็ฟังดูว่าเราพูดคำแรก ตอนวินาทีที่เท่าไหร่เราก็กดหยุด
อืม
นะครับเราอันนี้เราต้องทำดีๆนะครับเพราะมันหายไปมันก็หายไปเลยนะ
อืม
มันไม่ได้ save ในมือถือนะครับมัน save ใน TikTok มันไม่ได้ save ในแกลเลอรี่ด้วย นี่คือจุดหนึ่งที่เราต้อง
ระวัง
อย่าอย่ามือเร็วเพราะบางครั้งมันประมวลผลแล้วเราก็ไปกดปุ่มอ่ะกดกลับสุดท้ายไม่บันทึกหายอะไรเงี้ย
อืม
อืม
นะครับเราต้องเราต้องดูดีๆมือใหม่มักจะพลาด นะครับอ่ะทีเนี้ยเราก็ฟังดูว่า คำแรกที่เราพูดในคลิปคืออะไรเราก็กดหยุดนะครับลองดู นะครับอ่ะลองดูก่อน
อืมถ้าถ้าเราจะกลับไปเราก็เลื่อนไปเลยเหรอ
อ่ะถ้าเราจะกลับไปแล้วก็เอามือเลื่อนมาอย่างนี้ ปึ๊บนี่แล้วก็เล่นใหม่
อ๋อ อื
แล้วก็เปิดฟังเสียงของ
ม
ของเราดู อืม นี่เราจะตัดช่วงนี้ออกก็คือคำแรก อ่าเราก็เลื่อนมานิดหนึ่งประมาณเนี้ย
อืม อื
นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราจะตัดทำยังไง
ม
กดที่คำว่าแบ่ง เนี่ยมันตัดได้แล้วนะมันแบ่งเค้กออกสองก้อนแล้วนะอ่ะทีนี้มากดก้อนข้างหน้าที่เราจะไม่เอา
เนี่ยนะคะ
เสร็จแล้วกดลบรูปถังขยะ ลองเล่นดู
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
อืมหือ
เขาเรียกว่าตัดช่วงที่เราไม่ได้พูดออก
อืม
เขาเรียกว่าการตัดต่อเราจะเอาท่อนที่เราพูดอย่างเดียว นะครับอ่ะได้ไหมครับฝั่งนี้ อ่าคำว่าสวัสดีครับเราอยู่ตรงนั้นอืม
ตรงนี้
ใช่ครับอ่าได้แล้วเรากดที่วิดีโอ
เนี่ย
ไม่ตรงนี้ตรงนี้วิดีโออ่าให้ขึ้นขอบสีขาวๆอย่างนี้เสร็จแล้วกดคำว่าแบ่ง อ่าแบ่งเค้กออกเป็นสองก้อนแต่เสร็จแล้วกดข้างหน้านี้